โอ้โห นี่คือผลไม้ชนิดหนึ่ง ใครรู้จักบ้างนะ ลูกกลมๆแบบนี้ข้างในมีเมล็ดเต็มไปหมดเลย นะ อันนี้คือ เมล็ดของ มะฮอกกานีนะ เนี่ย สวัสดีครับ วันนี้น้าเล็กพามาชม ผลไม้ชนิดหนึ่ง ผลไม้ป่า นะ ก็เป็น อาหารของกระรอกก็แล้วกันนะ คนก็ไม่แน่ใจว่ากินได้หรือเปล่า แต่กระรอกกินได้ <laughs> คนก็น่าจะกินได้ นะ นี่ฮะ ฝักของเขาเป็นงี้ พอเขาร่วงมา เขาก็จะ ปริออกแบบนี้แล้วก็จะมีเมล็ดอยู่ข้างในแล้วก็แตก นะ เดี๋ยวให้ดูว่าเมล็ดเขาเป็นยังไง เนี่ย พอมันแตกออกมาเงี้ย เห็นไหม เนี่ย ก็พร้อมที่จะปลิวนะ ปลิวไปทุกที่นะ เนี่ย มันเป็นแบบนี้ นะ โดนลมปลิวไป เดี๋ยวน้าเล็ก ให้ดู แบบเนี่ย เป็นแบบนี้ เนี่ย มันบางๆแบบนี้ มันก็จะปลิวไป นะ ไปตกตรงไหนมันก็จะเกิดตรงนั้น เนื้อข้างในของเขาก็จะเป็นเหมือน เมล็ดของฟักทองนะ เดี๋ยวน้าเล็กจะหักให้ดูนะ นี่ฮะ เป็นขาวๆแบบนี้ เนื้อเหมือนฟักทอง เนื้อเต็มแบบนี้ เอาไปเพาะเกิดแน่นอน นะ หลายคนบอก เอ๊ะ จะเอาไปปลูกทำอะไร <laughs> ก็เป็นไม้ใช้สอยนะ สามารถที่จะปลูกได้ หรือว่าเป็นไม้ป่าโตเร็ว นะ เอาไปปลูกนี่ก็โตเร็วเหมือนกันนะ เนี่ย อันนี้ปลูกประมาณสัก 10 กว่าปี ประมาณใกล้เคียง 20 ปีนะ อาจจะมีบางส่วนที่ ขุดล้อมมานะ มันก็จะไม่โตไปไหนถึงไหนล่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไม้ที่เพาะจากเมล็ดเนี่ย จะโตเร็วมาก ประโยชน์ของเขานี่เป็นไม้ที่ว่าเนื้อแข็ง นิยมเอาไปทำพวก เครื่องดนตรีนะ เครื่องดนตรีทำอะไรพวก เยอะแยะเลยนะ พวกเครื่องดีดสีตีเป่านะ พวกเนี้ย ประมาณนั้นนะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูลักษณะของต้นของเขาเป็นยังไง นี่ฮะ ต้นมะฮอกกานีนะ ก็น่าจะเป็นไม้ที่มาจากฝั่งของพวก ฟิลิปปินส์ อินโดอะไรประมาณนั้นอยู่ตามเกาะต่างๆนะ ก็เอามาปลูกที่เมืองไทย ก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้เร็วนะ ให้ร่มเงาได้ดี แต่ว่าปลูกใกล้บ้านก็ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าลูกเขาใหญ่ <laughs> ลูกเขาร่วงหล่น ระวังจะโดนหัวเอานะ เพราะว่าเมื่อกี้ที่ให้น้าเล็กให้ดูเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนี่ฮะ ลูกใหญ่นะ ถ้าลูกสมบูรณ์เนี่ยใหญ่กว่านี้เยอะนะ เวลาเขาแก่เขาจะหล่นตุ๊บลงอ่ะ เดี๋ยวให้ดูครับ เนี่ย หล่นแบบนี้เลย โดนรถ โดนหัวเราก็อาจจะหัวแตกนะ รถอาจจะชำรุดเสียหายนะ เพราะฉะนั้นปลูกอยู่ในสวนอยู่ในป่าได้นะ ก็เป็นอาหารให้พวกนกหนูแมลงนะ พวกกระรอกนะ กระรอกชอบนะ นี่แหละ ไม้ป่าที่โตเร็วน่าปลูกนะ ก็หลายคนก็กำลังตามหากันอยู่นะ นี่ ต้นมะฮอกกานี